เออเราจะสังเกตว่าเดี๋ยวนี้จะมี smart watch ออกมาหลายรุ่นนะครับก็หลายๆรุ่นก็บอกว่าวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ วัดระดับออกซิเจนในเลือดได้ เราจะมาดูว่าเครื่องไหนที่มันวัดได้จริงนะครับ เครื่องใหม่ที่มันวัดได้หลอกนะ อันนี้เดี๋ยวหมอที่เห็นใน Monitor เนี่ยจะเห็นว่าอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยของหมอประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม ครั้ง แล้วก็ออกซิเจน sat ประมาณ เก้าสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า SmartWatch เนี่ยวัดได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ เรามาดูนะครับที่ข้อมือหมอนะว่าอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยมันจะขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม ครั้งหรือเปล่านะครับ มาดูก่อนโอเค โอเค รอสักครู่หนึ่ง ฮะหนึ่งร้อยเก้านี่ตรงกันเลยนะครับหนึ่งร้อยเก้านี่ตรงกันเลยอ่ะ คราวนี้เรามาดูว่า ระดับออกซิเจน sat ในเลือดเนี่ยวัดได้จริงไหมนะครับ วัดได้จริงไหม เก้าสิบแปด หรือเปล่า อ่ารอดูนะครับ ระดับออกซิเจนในเลือดนี่ก็จะเป็นตัวบอกว่า บางคนบอกว่าบ่นว่าหอบเหนื่อยเนี่ย หรือว่าหายใจไม่อิ่มเนี่ย มันหายใจไม่อิ่มจริงหรือเปล่า ระดับออกซิเจนในเลือด เห็นไหมครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกัน อ่าเราจะวัดอีกทีหนึ่งว่าระดับออกซิเจนในเลือดเนี่ยใกล้เคียงกันจริงไหม ดูนะครับ ที่ข้อมือนะครับเป็นระดับออกซิเจนในเลือดนะ ดูว่าเปอร์เซ็นต์มันเท่ากันไหมนะครับ อีกครั้งหนึ่ง โอเค ตรงกันนะครับ อ่า